สวัสดี YouTube ทุกท่านค่ะ วันนี้มาเจอกันที่ Application SDQ นักเรียนกันต่อนะคะ ครั้งที่แล้วเราทำการทำฟอร์มของผู้ประเมินที่เป็นผู้ปกครองกับครูนะคะ มาดูกัน ในส่วนนี้นะคะ ก็สมมุติว่าวันนี้เราเลือกเป็นครูแล้วกัน คุณครูครูก้อยนะ ประเมินเด็กชายเด็กหญิงสักคุณก้องเกียรตินะคะแล้วก็เริ่มทำแบบทดสอบ อ่า เริ่มทำแบบประเมินเห็นไหม ตรงแบบประเมินที่เราทำครั้งที่แล้วก็คือเราจะตัดคำว่าฉันตรงนี้ออกให้ตรงตามฟอร์มนะคะ เดี๋ยวลองลองประเมินกันดีกว่าเนาะ อ่า สมมติเราประเมิน เห็นไหมคำว่าฉันจะหายไปนะ เป็นการตรวจสอบไปด้วย อ่า มันมีข้อหนึ่งนะที่คิดว่าจะต้องทำก็คือให้มันบังคับให้ตอบทุกข้อถ้าสมมติครูตอบยังไม่ครบมันก็จะได้ย้อนกลับมาตอบ อืม เดี๋ยวมันมีข้อตอบไม่ครบ เดี๋ยวเราประเมินดู วันนี้เราจะทำคะแนน ไม่ใช่สิ วันนี้เราจะแปลผล เพราะว่าคะแนนมันเท่ากันสังเกตดูแล้วนะคะ คะแนนในแบบประเมินเนี่ย คะแนนมันเท่ากัน แต่มันต่างกันตรง ตรงส่วนที่เป็นการประเมินผล พอรวมคะแนนเสร็จแล้วมันจะประเมินผลไปอีกคนละอย่างนะคะ เกณฑ์มันคนละตัว เดี๋ยวเราไปเปิดดูเนาะโอเค เซฟ อ่า เสร็จละ เอาบันทึกไปก่อนโอเค อะ ทีนี้เรามาดู วันนี้เราจะมาดูที่เกณฑ์การประเมินของผู้ปกครอง อันนี้เป็นส่วนหน้าของนักเรียนนะคะ เห็นไหม อันนี้คือสรุปส่วนหน้าของนักเรียน นักเรียนประเมินเองตรงนี้นะคะ ศูนย์ ศูนย์ถึงห้าด้านอารมณ์นี่คือปกติ แต่ในส่วนผู้ปกครองอยู่ตรงนี้ ด้านหน้ายี่สิบห้าข้อตรงนี้นะคะด้านอารมณ์ ศูนย์ถึงสาม อ่า ปกติ สี่ คือเสี่ยง ห้าถึงสิบ คือมีปัญหา นะคะ เราก็จะย้อนกลับไปดูที่ ศูนย์ถึงสาม เสี่ยง แล้วข้อที่หนึ่ง เราจะกลับมาที่ฐานข้อมูล score อ่า score student เมื่อกี้สกอร์เท่ากันนะ อันนี้จริงไม่จริง อันนี้เท่ากัน แต่มันจะมาแตกต่างตรงนี้ นี่ meaning ความหมาย ถ้าเกิดว่านักเรียนมากกว่า หก จะมีปัญหา น้อยกว่า หก ปกติ แล้ว หก เท่ากับเสี่ยง แต่ถ้าเกิดว่าเป็นผู้ปกครองข้อที่ หนึ่ง ด้านที่ หนึ่ง ด้านอารมณ์คือ ศูนย์ถึงสาม ปกติ สี่ เสี่ยง ห้าถึงสิบ มีปัญหา ดังนั้นเราจะต้องมาทำตรงนี้ด้วยนะคะ โอเค อันนี้ก็จะใช้คำสั่ง if คิดว่าน่าจะเป็น if ถ้าเกิดว่า คิดนะว่า ถ้าเกิดว่าสสถานะ สถานะของตัวเนี้ย ถ้า student นี่เราเอาสถานะมาหรือเปล่าเออ score student นี่ยังไม่มีสถานะเลย มียัง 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 อืม มีแต่ชื่อไม่มีสถานะ เพราะฉะนั้นไม่มีสถานะเราต้องเอาสถานะมาด้วย ไปดึงเอาสถานะมาจาก reference column เมื่อกี้ ตั้งชื่อ status เลย status สถานะของเราก็คือดึงมาจากชื่อ name name หรือชื่อเมื่อกี้ ชื่อ ชื่อแล้วก็จุดคอลัมน์ที่ใช้คือสถานะ ใช่ไหมอันนี้น่าจะเป็นอะไร เดี๋ยวขอดูก่อน ขอดูก่อน ขอดูก่อนจำไม่ได้ reference column ตรงนี้ refer อ่า reference column ตรงนี้เป็น name name record data name name record data เพราะฉะนั้น virtual column ตรงนี้ ตรงนี้เป็น name name ตรงนี้ก็จะเป็นสถานะใช่ไหมอ่า name แล้วก็สถานะ save อ่ะได้สถานะมาก่อน เสร็จแล้วเราจะไปสร้างเงื่อนไขว่าถ้าสถานะไม่ใช่นักเรียนอ่าถ้า status เนี่ยไม่ใช่นักเรียน เราจะให้ทำเงื่อนไขอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวดูก่อนนะ score หนึ่ง meaning หนึ่งถ้าเกิดว่าใช้คำสั่ง if นะ คิดว่าจะใช้คำสั่ง if ถ้าเกิดว่า สถานะ Status ไม่เท่ากับ ข้อความ ถ้าสถานะไม่เท่ากับนักเรียนให้ทำเงื่อนไขต่อไปนี้ ให้ทำเงื่อนไขต่อไปนี้ เนี่ย นักเรียนก็พิมพ์ผิด ถ้าสถานะไม่เท่ากับนักเรียนให้ทำเงื่อนไขต่อไปนี้ เดี๋ยวไปดูคำสั่ง if ก่อน if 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 นี่ if เป็นแบบนี้ ถ้า เงื่อนไขต่อไปนี้ เท่ากับตัวนี้ให้ทำเงื่อนไขที่หนึ่ง และเงื่อนไขที่สอง อืม โอเค ให้ทำเงื่อนไขนี้ ถ้าสถา status ไม่เท่ากับนักเรียน ให้ทำเงื่อนไขตัวนี้ เอาตัวนี้มาเลย สถานะไม่ใช่นักเรียน ไม่ใช่สิ เอาตัวนี้มาค่อยแก้เนาะ ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าสถานะไม่เท่าเท่ากับนักเรียนให้ ให้ทำ if s เหมือนกัน if s คือ score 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 หนึ่ง สกอร์หนึ่ง มากกว่าสาม สกอร์หนึ่งน้อยกว่าสาม ปกติ สกอร์หนึ่งเท่ากับ สี่เสี่ยง สกอร์หนึ่งมากกว่าสี่มีปัญหา สกอร์หนึ่งน้อยกว่าสาม น้อยกว่าหรือเท่ากับสาม น้อยกว่าหรือเท่ากับสาม ปกติ ถ้า สกอร์หนึ่ง เท่ากับสี่ สกอร์หนึ่งเท่ากับสี่ เสี่ยง สกอร์หนึ่งเท่ากับสี่เสี่ยง ถ้า สกอร์หนึ่ง มากกว่า ห้า สกอร์หนึ่งมากกว่าห้า มีปัญหา สกอร์หนึ่งมากกว่าห้ามีปัญหา ถ้าน้อยกว่าสามปกติ ถ้าสกอร์หนึ่งเท่ากับสี่เสี่ยง สกอร์หนึ่งมากกว่าห้ามีปัญหา น้อยกว่าสามปกติ เท่ากับสี่เสี่ยง มากกว่าห้ามีปัญหา โอเค เสร็จแล้ว ถ้าเกิดว่าสถานะไม่เท่ากับนักเรียนนะ ให้ทำตัวนี้ ถ้าเกิดว่าสถานะเท่ากับนักเรียน ถ้าเกิดสถานะเท่ากับนักเรียน ให้ทำตัวนี้ ให้ทำตามเงื่อนไขนี้ นะคะ อ๋อ อืม มีปัญหา โอเค นะ ถูกละ ลองดูนะ ถ้าเกิดว่า อันนี้ข้อที่หนึ่ง เมื่อกี้เราประเมินใครไป เมื่อกี้เราประเมิน ชายอะไรไปนะเมื่อกี้ ก้องเกียรติ เมื่อกี้เราประเมินก้องเกียรติ ครูเป็นคนประเมิน สกอร์ด้านหนึ่งเป็นสอง อ่า ปกติ สกอร์ข้อหนึ่ง นะ เห็นไหม เมื่อกี้เราประเมินก้องเกียรติเนาะ ย้อนกลับไปดูก็ได้ คุณครูเป็นคนประเมินไง คุณครูเป็นคนประเมินก้องเกียรติเมื่อกี้ Record Data Record Data หกหนึ่งสี่ หกหนึ่งสี่คือก้องเกียรติ เราจะรู้ได้ไงว่าเป็นก้องเกียรติ อ๋อ ฟอร์ม หกหนึ่งสี่นี่ ครู เราประเมินก้องเกียรติ โอเค อ่ะ ถูกต้อง นะ เราทำข้ออื่นด้วย ข้ออื่นก็เหมือนกันค่ะ ตามเงื่อนไขนี้เลย ถ้าเกิดว่าสถานะเท่ากับนักเรียนเป็นแบบนี้เราก๊อปตัวนี้มาเลยได้ค่ะ อ่า มากกว่าสี่และน้อยกว่าสิบ and ใส่ตรงนี้ and นะ and น้อยกว่าสิบ ตะกอวัน โอ้ มากกว่า สี่ มากกว่าสี่เป็นปกติ คือน้อยกว่าสิบและมากกว่าสี่ น้อยกว่าสิบ และ มากกว่าและเท่ากับสี่ มากกว่าและเท่ากับสี่ น้อยกว่าหรือเท่ากับสิบก็ได้ น้อยกว่าหรือเท่ากับสิบ และมากกว่าหรือเท่ากับสี่อยู่ระหว่างสี่ถึงสิบปกติใช่ไหม อ่า ตึ๊บตึ๊บตึ๊บโอเค อ่ะเงื่อนไขนี้ข้อนี้แปลกๆเนาะ ข้างล่างล่ะ โอเค ถูกละ save save อ่ะเราก็จะได้เงื่อนไขที่เป็น คะแนนผู้ปกครอง คะแนนทีนี้เราลืมเมื่อกี้เราก็มาแล้วเราลืมเปลี่ยนเลยจำได้ละ ก็มาแล้วลืมเปลี่ยนมาดูผิดตรงไหนนี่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  สกอร์ห้า meaning ตรงนี้เป็นสกอร์ห้านะคะไม่ใช่สกอร์หนึ่ง เปลี่ยนให้ถูกนะคะ ตรงนี้เราเอาข้อห้ามาเราก็ต้องมาเปลี่ยนเป็นข้อห้า เป็นสกอร์ห้าให้หมดนะ ไล่ทีละสกอร์เลยเมื่อกี้ ก็มามันก็ต้องเป็นข้อนั้นข้อนั้นให้ถูกต้อง ต่อไปสกอร์สี่เหมือนกัน ตรงนี้เป็นอ่า meaning meaning สกอร์สี่ นี่ค่ะ ก็มาก็ต้องแก้ให้ถูก ค่ะวันนี้เราก็จะได้การแปลความหมาย การแปลความหมายในส่วนของการประเมินในส่วนผู้ปกครองกับ ครูนะคะ วันนี้ก็เอาแค่นี้ก่อนขออนุญาตไปแก้ให้มันถูกก่อนนะคะ โอเค ถ้าเกิดว่า คลิปมีประโยชน์นะคะกดไลค์กดแชร์ให้มีคนเข้ามาดูด้วยกันเยอะๆเข้ามาเรียนรู้ด้วยกันเยอะๆด้วยวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ